วันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนมาอยู่กับ อัญชันแล้วนะคะ วันนี้อาจจะมาเล่นเรื่อง มายาสีมือค่ะเริ่มละครได้เลย เขาอาจจะไม่เห็นตัวเท่าไหร่นะคะ ลาลาลา ลาทำไมวันนี้สนุก นะ เตเอ้า เอ้า แกมันแย่งแฟนฉัน แกต้องตาย ไปอะเอ้าเว้ย ไปอะ อีแสงดี ไปอะ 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 อย่าทำอะไรฉันนะคะ ไปอะ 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 หายากแฟนมากนะใช่ไหม มันต้องเจออย่างนี้สิใครจะเสร็จ ทำอะไรเขาน่ะ ว้ายตายแล้ว เจ้าคุณมาแล้ว เราต้องสวยแน่ ทำอะไรกับ อัญชันน่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่ฉันมาเดินเล่นแล้วก็เลยฉันเป็นลมหรอกค่ะ จริงเหรอ ที่จริงแค่ฉันจะหลับก็คุณเธอทำไมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ โอ้ ฉันเป็นยังไงมา เป็นอะไรหรอมากอะไรหรอ นิสัยเลว บากระเถอะ นี่บายบาย goodbye.